เราอยู่กันที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสุโขทัย FC ครับเปิดบ้านพบกับชลบุรี FC โดยมีคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลนะครับและผมธนทรเลืองสิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
สวัสดีครับนี่เป็นเกมนัดที่ 20
จะเก็บชัยชนะได้หรือยังนะครับ โอ้พวกเขาไม่ชนะมานานมากครับชัยชนะนัดหลังสุดนัดล่าสุดของชลบุรีต้องยอมมาดูอัตราคือหลังมาครับ เข้ามาข้างในกฤษดาครับเปิดลูกนี้ ยังได้อยู่ครับเอามาดูจีเข้าใส่แล้วได้ครอส เปิดลึกเข้ามาถึงผู้รักษาประตูครับรับไม่ได้ครับกิติพันธ์ นพนนท์วางข้ามแนวรับมาเลยจะให้กับกฤษดาเอาครับกฤษดากาแมนใหญ่ย้อนหลังมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหสกัดบนเส้นเลยครับ แม่เป็นสลิงคานนะครับยืนคุมเส้นอยู่ สาดยาวของสุโขทัย